มาครับพี่น้อง มาเบิ่งครับผมมาเบิ่งอันนี้ครับ นี่ครับ ต้องบอกว่าหลุมนี้ปลาเข็งหลายครับผม นี่ครับ ขึ้นมานี่เอาแบบโดดใส่โดดใส่เลยครับผม พี่ครับ ปลาเข็งเริ่มตัวใหญ่แล้วครับผมสองนิ้ว กระดึบกระดึบเข่าหลุมเลยครับผม ส่วนใหญ่แล้วสิโดดเข้าไปเลยครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นปลาดุกครับผม นี่ครับ หลุมนี้หลุม หลุมบ่เฮ็ดหลุมใหญ่ปานใดครับ นี่ครับ โอ้ยดูเดือดต้องบอกว่าดูเดือดมากๆครับผมนี่ครับ โดด โดดเข้าแล้วก็กระดึบกระดึบเข้าไปเลยครับผม นี่ครับ อันนี้ปลาดุกครับ หืม เอาเอาอันนี้กระดุกครับผม ไปเรื่อยๆครับ ให้บอกว่าต้องว่าเต็มหลุมครับผม นี่ครับยามคืนผมบ่ได้ออกไปเบิ่งครับผม ต้องบอกว่าโอ้ยเต็มหลุมอับยับ เสียดายครับผม ตุยหมดเลยหมู่มัน นี่ครับ อื้อหือ นี่นี่นี่ครับ นี่ครับของแท้ครับผมบ่ได้ซื้อมาเด้อปลาครับผมนี่ครับ เห็นเห็นชัดๆเลยครับ ปลาเข็งปลาดุกครับผมนี่ไปครับผมขึ้นบักอย่างไวครับ นี่ครับ ต่อแถวกันขึ้นเลยครับผม นี่ครับ บืนบ่ทันใจก็กระโดดขึ้นไปครับ ลงมาอีก เอานี่ เอาปลาดุกออกมาได้เสยครับ ผมใส่คูถังน้อยๆนึงมันคูถังบ่อย่างใหญ่แต่ว่าก็เลิกอยู่ นี่ครับ อื้อหือปลาดุกครับผม พี่ครับ อื้อหือปลาเข็งนี่ก็แว่นดีครับผม จวดอย่างเดียว เนี่ย ขึ้นไปอีกแล้วครับ เพียปลาดุก โอ้ปลาเข็งครับ ส่วนใหญ่แล้วสิเป็นปลาเข็ง เอาตัวนั้นกระดึบ กระดึบ กระดึบ เอาเอาผิดทาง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  นี่ครับ เตะดากขึ้นไปเลยครับผม ว่าอยากขึ้นไปเตะดากขึ้นไปเลย ของแท้ครับผม อืม เอาลงมาครับ <laughs> นี่นี่โอ้โหเล่นสไลเดอร์โดดขึ้นไปเลยครับผม นี่ครับ ถือว่าโอเคครับผมหลุมนี่ เป็นวิถีชีวิตของคนอีสานบ้านเราครับผม ฝังหลุมปลาต้องฝังช่วงนี้แหละครับ ถ้าบ่ฝังช่วงนี้ก็น้ำมันคล้ายๆว่าน้ำมันบก คันเราบ่ไปเฮ็ดจั่งซี้นี่ มันเก็บปลายากครับผม ปลาอยู่ไร่นา คันน้ำบกน้ำข้อนแล้วมันจะบืนไปตุยทางอื่นครับ นี่ครับขึ้นเรื่อยๆครับผมหลุมนี้ขึ้นบักโอ้โหเพี้ยพู้นครับ โดดขึ้นโดดขึ้นหลายบ่หลายคิดเบิ่งโลดพี่น้องเอ้ยสุดยอดครับ เนี่ย โอ้ย อันนี้ปลาดุก นี่ครับปลาดุกครับผมอื้อหือสุดยอดขึ้นบักอื้ออย่างพี่น้องได้นี่ฮะของจริงครับผมปลาแท้ของแท้ครับบ่ได้ซื้อมาแท้เด้อพี่น้องคลิปผมนี่บางคนเข้าใจว่าห่างคนก็มาแซวว่าอ่าซื้อปลามาโลจักบาทเท่านั้นเท่านี้ครับอันนี้ของจริงครับ นี่ขึ้นไปเลยครับหืมจวดบักอย่างครับผมนี่ครับปลาดุกครับผมเห็นหมูอยู่ในหันโอ้โหนี่ปลาคอคอใหญ่เติบครับปุ่นอ่ะโดดเข้าไปเลยก็มีเดี๋ยวโอ้ยนี่ครับสุดยอดสุดยอดเอาจัดไปครับผมเดี๋ยวจังได้ไปเบิ่งผลงานล้วนยามเช้าครับพี่ครับห้อยปลามาท่อนี่เพียจนว่าเป็นบัวบักใหญ่เลยคุณปีบ้านที่นี่เมื่อคืนบ่ได้ออกมาเบิ่งครับโอ้ทับกันเรียบร้อยหมดแล้วมั้งทางไตเต็มหลุมครับอู้ยอัศจรรย์มันไหวเออเนี่ยโอ้เมื่อคืนบ่ได้เอามาเบิ่งออกมาเบิ่งครับอยู่ทางไตเรียบร้อยหมดเลยอยู่ว่าสี่หาโลอยู่บ่พี่น้องเอ้ยเออ
เออเออมึงมันแฟนแล้วเออคือคักแท้เออเน่าหมดแล้ว
อืม
มันข้างบ่ได้อีก
นี่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยมันทับกัน
เรื่องมาเชิง
อืมปลาเข็งหลายปลาเข็งเฮ็ดปลาแดก